ค่ะเด็กๆมาเจออาจารย์สุภานะคะในหมวดคณิตศาสตร์ค่ะวันนี้เราจะมานับเลขนะคะจากน้อยไปหามากนะคะ จากมากมาหาน้อยนะคะเราจะนับ จากน้อยไปหามากมากไปหาน้อยหรือเราจะเรียกว่านับอะไรคะนับเรียงนะคะ หนึ่งไปถึงสิบแล้วก็ย้อนกลับมาสิบ มาถึงหนึ่งนะคะเด็กๆมาดูกันเลยค่ะว่าเด็กๆเนี่ยสามารถนับเลขได้หรือยังสามารถวางเลขได้ไหมจากการที่เราเขียนเลขไปเยอะแล้วนะคะ ค่ะมาลองทำกันดูเลยค่ะ ค่ะเด็กๆอุปกรณ์ของเราก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะมีอะไรคะ ลูกปัดอันนี้แล้วก็มีบัตรเลขนะคะบัตรเลขจำนวนต่างๆเราวางคละเอาไว้เลยนะคะเด็กๆแล้วเราก็จะมาทำไมคะ มานับจำนวนแล้วเราก็จะวางบัตรเลข พร้อมหรือยังคะ ดูเลยค่ะนะคะเราเริ่มนับจากหนึ่งไปถึงสิบก่อนนะคะเด็กๆหนึ่งระวังเลขหนึ่งนะคะ หนึ่งสองวางเลขสอง หนึ่งสองสามวางเลขสาม หนึ่งสองสามสี่วางเลขสี่นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า วางเลขห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก วางเลขหกเห็นไหมคะ อ่าต่อไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เราก็วางเลขเจ็ดนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด วางเลขแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า วางเลขเก้านะคะ ต่อไป จำนวนสุดท้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็วางเลขสิบอ้าวเด็กๆดูสิคะ เราก็จะนับไปเลยนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้เรานับเรียงจากน้อยไปหามากเห็นไหมคะ ตอนนี้เราจะลองนับจากมากนะคะไปหาน้อยได้ไหมคะเด็กๆอ้าวสิบนะคะ สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่ง อืมดูสิคะ เราสามารถนับเลขจาก จำนวนน้อยไปหาจำนวนมาก แล้วก็นับจากอะไรคะจำนวนมากมาหาจำนวนน้อยนะคะ ลองนับอีกทีนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ได้ยังคะ <laughs> เด็กๆลองไปนับดูนะคะ ถ้าเด็กๆนับได้แล้วเด็กๆก็เขียนได้เลยนะคะ เขียนสลับเลยจากจำนวนน้อยไปหาจำนวนมาก แล้วก็เขียนจากจำนวนมากไปหาจำนวนน้อยนะคะ เป็นการทบทวนคณิตศาสตร์ของเรา เพื่อฝึกความแม่นยำของเรานะคะ เด็กๆ เขียนทุกวันนะคะ เด็กๆจะได้จำตัวเลขได้ ค่ะ เด็กๆมาเขียนตัวเลขกันเลยนะคะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ เพื่อให้เด็กได้ มีความแม่นยำในทางคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆได้รู้จำนวนนะคะ แล้วก็รู้ตัวเลขนะคะ รู้จักตัวเลขอย่างถ่องแท้เลยนะคะ เด็กๆเคยเขียนมาแล้ว เด็กๆลองมาทบทวนดูซิ หนึ่งถึงสิบเนี่ย เด็กๆได้นับได้ไหมนะคะ แล้วก็เรานับย้อนหลังกลับมานะคะ จากสิบมาถึงหนึ่งเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ กิจกรรมนี้เด็กๆก็ สามารถทำได้เองนะคะ เพราะว่ามันไม่ยากนะคะ เด็กๆ เป็นการทบทวนของเด็กๆเลยค่ะ